ถ้าอยู่เจอคนที่หน้าจีนแต่ชื่อสันสกฤตอะคือคนไทย
มันสรุปได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันคือ fact ใช่ มันคือ
หรอถ้าส่วนใหญ่แบบว่าชื่อ common หน่อยนะสุภัตราเคยได้ยินชื่อนี้ไหม
อ่ะสุภัตรา yeah สุภัตรา
เออ
is a very Indian name เลยนะ
บอก what's your name เอาสุภัตรา oh my name is สุภัตรา too
บางทีอะ
เออ
เราอ่านชื่อคนไทยชัดกว่าคนไทยอ่านชื่อตัวเองอีก จริงๆ อันนี้เรื่องจริง แล้วเขายังงงเลยว่าทำไมอยู่ออกเสียงชัดจังคุณนะ
มีอีกปุณณิกา
ปุณิกา is very Indian name เพื่อนมีเพื่อน
อ่าชื่ออินเดียมากนะ
มีเพื่อนสองคนที่ชื่อปุณิกาที่เป็น Indian ใช
เอาหรอ อ๋อรอบที่แล้วอ่ะพี่ไปอิตาลีกับเพื่อนอินเดียใช่ป่ะเขาชื่อประวินพี่ก็แบบ
่ อืม อืมชื่ออินเดียมาก
ฟังแล้วแบบ ฟังแล้วแบบว่าชื่อไทยมากในมุมพี่แบบชื่อมันไทย
ชื่อชื่ออินเดีย อ๋ออยู่มองว่าเป็นชื่อ
คือความรู้สึกความรู้สึกมันไม่ใช่ความจริงนะทุกคน
อ๋อ เออเออเออ
ความรู้สึกมันเหมือนแบบมันมันเป็นชื่อที่เราเราคุ้นเคยแบบเป็นชื่อจริงอ่ะ
ใช
ชื่อป่ระวินชื่ออารยาชื่ออัคระอะไรเงี้ยบอกโอ้คนอินเดียชื่อไทยมาก
ใช่
<laughs> ส่วนเรารู้สึกว่า
เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมชื่ออินเดียจังอะไรอย่างเงี้ย
ก็โปรดจงรู้ไว้ว่าจริงๆชื่อจริงหลายๆคนของคนไทยนะครับเขาเป็นเจ้าของภาษานั่นคือภาษาบาลีสันสกฤต
เจ้าของ บาลีสันสกฤต